คืนนี้เรา มาหาอะไรกินที่ เบอร์เกอร์คิง lungp ก็กินธรรมดาเบคอน บาร์บีคิว turkey bacon แต่เจ๊กินเมนูนี้ มันไม่มีในไทยเจ๊เลยลองหากินดู ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง โอเค thank you ขอบคุณค่ะ ไป เราเดินตามน้องไปกัน คือไม่ใช่
ซอสที่ใช้แล้วเหรอ
คือที่เนี่ยแอร์เย็นมากแต่มีพัดลมคุณผู้ชม มา โอเค เดี๋ยวเราลงมือกินกันเลยดีกว่า เย้ ที่นี่มีอันนี้ด้วยคุณผู้ชม creamy tomato มันเหมือนกับ เป็นผงๆ ให้แกะซอง เจ๊ก็แกะเรียบร้อยแล้ว ผลปรากฏว่าได้อย่างนี้ คือรสชาติมันก็มะเขือเทศ
เป็น powder
เป็นแป้งมะเขือเทศปลายๆ แบบว่า ก็ ผงๆอะนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงรสชาติ คล้ายผงมะเขือเทศนี่เอง มีแปลกเมืองไทยไม่มีอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาแกะเมนูเจ้กัน โห แกะมาใหญ่มาก ใหญ่พอๆกับฝ่ามือเลย โอ้ ข้างในเป็นผักกับเห็ด โอ้ย น่ากิน น่ากิน โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้เจ้ขออนุญาตกินก่อน lungp กินมับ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 เลย แล้วเจอกันนะจ๊ะ ตอนนี้เจ๊ก็พาทัวร์เซเว่น นี่ที่นี่มันมีมันบดด้วย1 singapore ดอลลาร์ คือแบบโหยน่ากินเยอะอะ นี่ไอศครีม อันนี้ก็คือส่วนมากก็คล้ายๆกับที่บ้านเราแหละเนาะ แต่ก็มีบางอย่างที่มัน ไม่เหมือน คือที่เจ๊อัดคลิปมาเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก จะให้ดูกันว่า เมืองนอกเนี่ย อันนี้ก็เบียร์ธรรมดา มีอะไรที่มันแปลกใหม่บ้าง ที่เมื่อว่าเราไม่มีที่เจ๊ สะดุดตาก็คือนี่ 3 เหรียญเป็น ของ Starbucks นั่นเอง แล้วก็นี่ก็ชา ที่นี่ชาก็เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็น้ำเปล่า จะมีน้ำเปล่าหลายแบบ น้ำอารมณ์แปลกๆก็เมาเช่นเดียวก็มี นี่ โค้กวานิลา คุณผู้ชมเห็นไหมโค้กวานิลา รสชาติเป็นยังไง
นี่คือบรรยากาศสระว่ายน้ำค่ะของโรงแรม V Hotel Lavender เจ๊ก็มีโอกาสได้ไปว่ายน้ำคนเดียว นี่ก็เลยเก็บรูปภาพมาฝาก แล้วนี่ก็ถึงเวลาที่เราจะย้ายโรงแรมแล้ว ตอนนี้ก็เป็นโรงแรมของที่จัดงาน Influence Asia นั่นเอง ก็คือโรงแรม Pan Pacific Hotel เขาเรียกว่า Pan Pac คุณผู้ชม คน singapore เขาจะเรียกว่า Pan Pac นี่ก็คือบรรยากาศของโรงแรม
เห็นไหมเจ๊ เห็นสุดเลยนะ
02แน่ตอนนี้เราก็ถึงห้องพักแล้วจ้ะ
การ์ด
โอเค เรามาดูห้องกัน
ทืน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 
โอ
โอ้
้
โอ
ห้อง้น้ำร้องดังโอ้เลย
โอ้ Hey, your stuff over here. Please take it.
โอ้โห <laughs> จะอาบน้ำยังไงอะจะอาบน้ำยังไงอะ
What? What? อ๋อ
เอาห้องอาบน้ำทะลุอย่างนี้อะคุณผู้ชม
อ๋อเหมือนแชง เหมือนแชงกิล่าเหมือนแชงกิล่า
lungp บอกว่าเหมือนแชงเกียเข้าก่อน เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน
โอเค I gotta
โอ้โห ดูวิว โอ้โห
work this.
ดูห้อง
I gotta work this.
แต่คือ <laughs> ห้องน้ำจะเซ็กซี่ไปไหน เขินเลย
I got a bed.
อันนี้ก็คือห้องของ lungp กับ jcop ในคืนที่มาพักที่ Pan Pacific Hotel นะจ๊ะ แล้วนี่เดี๋ยวเรามาดูวิวกันดีกว่า ถ้าเจ๊จะเดาไม่ผิดอันนี้คือน่าจะเป็นม่าน ใช่ม่านจริงด้วย ตอนนี้กำลังเลื่อนแล้ว เรามาดูกันมุมนี้
ตอนนี้ เราอยู่ในโรงแรม ตอนนี้เราอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับขออภัยที่ตัดไปมา เพราะว่ารอห้องนะตอนนี้ห้องก็เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือวิว
เอ๊ะเจ๊ก็ว่าเขาถ่ายดูคุณผม present มาก ห้องน้ำดู
สุดยอดจริง
คือเนี่ยที่อาบน้ำเป็นกระจกคืออาบน้ำใครเห็นหมดทุกคนโอ้โห
<laughs>
นี่เดี๋ยวดูคุณดูห้องน้ำนะผมพาไปห้องน้ำแล้วเนี่ยเจ๊ก๊อฟ
เย้
เนี่ยที่อาบน้ำนะนี่มีที่ปิด
อ๋อ อุ้ย
เฮ้ยต้องปิดนะ
เรามาอยู่ที่นี่นี่เอง
ว่าไงไอ้ยะ บ๊ายบายปิดได้คุณผู้ชมปิดแล้ว โอเคดีเลยเราจะไม่ต้องเซ็กซี่เวลาอาบน้ำสภาพห้องนะจ๊ะโอเคโอ้อันนี้ไมค์ครับ lungp เอาเป็นว่า
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี้เขาเรียกว่า Singapore Flyer คุณผู้ชมก็คือเป็นชิงช้าของ singapore นั่นเอง ที่เราเห็น ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกันไปที่ YDM เพื่อที่จะไป meeting ประเทศ singapore เนี่ยชื่อเป็นทางการว่าสาธารณรัฐ singapore เป็นประเทศที่เป็นเกาะที่มีขนาดเล็กที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คืออยู่ใต้ประเทศมาเลเซียนั่นเองถ้ามาจาก ประเทศไทยของเรา ประชากรที่อาศัยอยู่ประเทศ singapore นี้เกือบ 5.5 ล้านคน 2 ล้านคนเนี่ยเป็นสัญชาติต่างชาติ ก็คือ singapore เนี่ยจะมีความหลากหลาย เชื้อชาติมากๆ ส่วนมาก 75% เนี่ยจะเป็นชาวจีน และชนกลุ่มน้อยก็จะมีชาวมาเล อินเดีย และก็ยูเรเซียนั่นเอง ภาษาราชการมี 4 ภาษา คือภาษาอังกฤษ มาลายู จีนกลาง และก็ภาษาทมิฬ และข้างหน้าของเราเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเอสพนาดคุณผู้ชมเป็นหนึ่งจุดสนใจของประเทศ singapore เลยทีเดียว และเจ้ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือที่นี่การขับรถเนี่ยเขาจะเห็นค่าของ คนข้ามถนนเนี่ยเป็นสำคัญ ใช่เลย ก็คือทุกคนข้ามเนี่ยเขาต้องให้คนข้ามถนนก่อนปลอดภัยก่อนนั่นเอง แล้วคือด้านซ้ายมือที่เราเห็นเนี่ยก็คือ มารีนาเบย์แซนนั่นเองคุณผู้ชมก็คือตึกของโรงแรม แล้วถัดมาเนี่ยก็จะเป็น เมอร์ไลออน คือทุกคนก็จะอยากมา singapore เนี่ยก็จะอยากมาชมเมอร์ไลออน สิงโตทะเลนั่นเอง สิงโตทะเลพ่นน้ำแต่คือครั้งนี้เจ้ไม่ได้ไปชม เพราะว่า เขาปิดปรับปรุงนั่นเอง อันนี้ก็คือเมืองเขาจะเป็นเมืองที่สะอาดมาก แล้วคือก้นบุหรี่หมากฝรั่งเนี่ยเขาจะปรับเกือบ 1,000 เหรียญ ดอลลาร์ singapore เกือบ 25,000 บาทเลยทีเดียว คือเขาเข้มงวดมาก ประเทศเขาเมืองเขาก็เลยสะอาด แล้วที่นี่รถยนต์ใช้กันน้อย เพราะว่าภาษีของเขาค่อนข้างแพง ก็คือถ้าใครจะใช้รถเนี่ย ภาษีก็เหมือนกับที่ ซื้อรถเลยทีเดียว
好，可以哦。OK，谢谢你。OK，拜。
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประชุมที่ YDM Yellow Digital Marketing นั่นแหละ ไม่รู้แล้วมั่ว อ๋อ เออ อ่ะเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะจ๊ะ